จังหวัดลพบุรีจัดพิธีทอดผ้าจุลกฐินครั้งที่ สิบแปด เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี พระโสพลพัฒนคุณเจ้าคุณทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีทอดผ้าจุลกฐินครั้งที่ สิบแปด เศรษฐีเรือทอง โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชน และศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีอย่างหนาแน่น ที่วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่สำหรับการทอดจุลกฐินสามัคคีวัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของวัดที่มีประชาชนพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์เดินทางมาร่วมงานบุญกันจนแน่นวัด โดยทุกคนจะมีการนำเรือแม่ตะเคียนที่บูชาจากวัดผู้น้อย ลำเล็กบ้าง ลำใหญ่บ้าง นำมาลอยอยู่เหนือหัว และมาร่วมแห่รอบโบสถ์ทำให้เกิดความสวยงาม ทั้งนี้สาเหตุประการหนึ่งที่มีการทำจุลกฐิน เนื่องมาจากกำหนดการกฐินนั้นมีระยะเวลาจำกัด และพระสงฆ์ไม่สามารถดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งผ้ากฐินเองได้ เพราะจะทำให้กฐินเดาะจึงอาจมีบางวัดที่ใกล้กำหนดหมดฤดูกฐิน แต่ยังไม่มีผู้นำกฐินมาถวาย ทำให้ในสมัยก่อนเมื่อใกล้เดือน สิบสอง หรือฤดูหมดกฐิน มักจะมีผู้ศรัทธาตระเวนไปตามวัดต่างๆ เมื่อเจอวัดที่ยังไม่ได้รับถวายผ้ากฐิน จึงต้องเร่งรีบจัดการทำผ้ากฐินให้เสร็จทันฤดูกฐินหมด ซึ่งบางครั้งอาจเหลือเวลาแค่วันเดียว จึงต้องอาศัยความร่วมมือและความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ในการร่วมกันจัดทำผ้าไตรจีวร ให้สำเร็จก่อนหมดฤดูกฐิน เพราะสมัยก่อนไม่มีผ้าไตรจีวรสำเร็จรูปขาย การร่วมมือกันจัดทำจุลกฐินดังกล่าว จึงถือได้ว่าเป็นเครื่องมือสร้างความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนได้เป็นอย่างดี